สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Blow Your Mind
เกสค่ะ
เกื้อหนุนค่ะ
บิวค่ะ
แพรวค่ะ
MUKKI ค่ะ มิกกี้ค่ะ ก็นะคะวันสงกรานต์นี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ
和泼水节快乐啊！
ค่ะก็อย่าลืมนะคะทุกคนฝากแลรายการพวกเราด้วยนะคะ รายการ
Blow Your Mind
ใช่มันจะมีความนัวซัวเซียขนาดไหนเนี่ยอะชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น เล่นน้ำเสร็จแล้วก็ต้องมาเล่นพวกเราต่อ
ฮะ
รายการเรานะคะ ออกอากาศวัน
วันที่ 16 เมษายนเวลา
เวลา สองทุ่มตรงค่ะ
และติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง YouTube BDLMD Entertainment
อย่าลืมติดตามพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
วันนี้
เป็นวันเป็นวันสงกรานต์
เป็นวันสงกรานต์เอ้ย
เราจะว่าเฮ้ยเฮ้ยเรามาหกคน
เอ้ย
เรามาหกคน
เอ้ย
สงกรานต์วันนี้
เอ้ย
เรามาหกคน
เอ้ย
เรามาซุกซน
เอ้ย
ที่ MBL
BDLMD Entertainment ค่ะ ใคร